พาคุณผู้ชมมาดูตั๊กแตนกล้วยไม้ที่แสนสวยงา
สวยจริงพี่นิกสวยจนบางทีอยากจะได้มาครอบครองแต่ว่าก็คือเอากล้วยไม้ไหว้พระมาแทนไปก่อนนะคะ
ม จริง <laughs>
เจ้าตั๊กแตนอันนี้นะคะมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าตั๊กแตนตำข้าวกล้วยไม้สีชมพูค่ะหรือตั๊กแตนต่อยมวยกล้วยไม้สีชมพู
อืม
ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นตั๊กแตนตำข้าวที่สวยที่สุดเลยนะคะอื่
ใช
ม
เขาตั้งชื่อตามลักษณะของเจ้าตั๊กแตนตำข้าวนี้คือเหมือนกลีบของกล้วยไม้
อ่า สวยมาก
ที่มันมีความสวยงามอืม
สวยมากคุณผู้ชมถ้าเห็นจากภาพคือมาเป็นชมพูระเรื่อ
ค่ะ
ตัดด้วยขาวนะคุณผู้ชมและจะบอกว่าลักษณะพิเศษของเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ในระหว่างวันด้วยขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมค่ะเช่นความชื้นหรือว่าความเข้มของแสงนั่นเอง
อืม ค่ะ ใช่ อืม เหมือนอารมณ์กิ้งก่าเหมือนกันเนาะเอ
อ๋อทำไมถึงอัศจรรย์ได้ขนาดนี้นะคะ
อ ใช่ใช่นั่นเป็นเพราะว่าเขาอ่ะจะต้องพรางตัวไงจิมมี่
อืม ถูกต้อง
จากศัตรูต่างๆนะคะ เขาจึงต้องแบบเนียนที่สุดในสภาพแวดล้อม่ที่ต่างกัน
ใช จะบอกว่าเขาก็จะไปอยู่บนยอดแบบดอกไม้แบบนิ่งๆ บางทีก็คือกลมกลืนจริงๆนะคะพี่นิก่และขาเขออะไรของเขาเนี่ยเหมือนกลีบกล้วยไม้จริงๆด้วยอ่ะอืม
ใช ใช่แล้ว โดยตัวเมียนะคะจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้
อ่า
ตัวเมียจะมีไซส์ประมาณ หกถึงเจ็ด เซน
ใช่
ตัวผู้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า เซน สี่ เซนประมาณนี้
ใช่แล้วค่ะ
และที่สำคัญพฤติกรรมของเขาคือที่เราเคยคุยกันจากสารคดีคือแมลงเนี่ยหลังจากที่เขาผสมพันธุ์กันแล้ว
อ่า ค่ะ
ตัวเมียเนี่ยจะรับหน้าที่เป็นคนแบบตั้งท้องดูแลลูกใช่ไหมเขาอะต้องการโปรตีนจึงมีพฤติกรรมในการที่จะต้องฆ่าตัวผู้
ถู ก อืม เพื่อกินเป็นอาหาร
เพื่อกินเป็นอาหาร
อันนี้คือไม่ต้องรอผสมพันธุ์ค่ะ
อืม
ถ้าตัวผู้ไม่พร้อมก็กินเลย
ค่ะ
โอ้โห
<laughs> สมน้ำหน้า แต่พบมากที่สุดในป่าดิบชื้นนะคะของมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซีย
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่ามันยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะ แต่ในไทยก็มีค่ะคุณ
ใช่แล้วครับพี่นี้เพราะว่ามีการนะคะค้นพบที่สวนปาล์มของคนไทยเองเลยค่ะที่ชุมชนห้วยกบนะคะบ้านวังยวนตำบลที่วังอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นตัวใหญ่และสวยมากเดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูสวยจริง
อืม อืม โอ้ พี่แปลกใจว่าเนี่ยบ้านเราอ่ะมีสวนกล้วยไม้ตั้งเยอะ แล้วทำไมเจอที่นครศรีธรรมราช นครปฐมก็น่าจะมีนะ
ๆอ่า
สวนออคิด
หรือเขาอาจจะเนียนจนไม่รู้เลยน้องก็เลยโดนส่งออกไปพร้อมกับกล้วยไม้
อ๋อโอเค
<laughs> กิ่งกล้วยไม้ไปรู้ตัวอีกทีหนึ่ง
<laughs> ก็พูดไป
ว่าโดนฟรีดไปแล้ว
เดี๋ยวคุณผู้ชมสับสน ค่ะ นี่คือข้อมูลดีๆของตั๊ก่แตนกล้วยไม้ค่ะ
ใช น่ารัก